เป็นพรานที่ดีพี่น้อง ปล่อยลงครับผมตัวไข่ ใหญ่มาก อือสะอ่อน จัดอะ เอ๊ะพี่น้อง มายามรอบกุ้งครับผม เออละ ตัวใหญ่ครับผมพี่น้อง ใหญ่มากๆเลยครับ เหมือนน้ำกำลังจะขึ้นอยู่เพราะว่า เห็นสองตัว แต่ไม่รู้ว่าเข้ากี่ตัวนะครับ เดี๋ยว ขอแกะแป๊บนึง มีตัวใหญ่ครับตัวหนึ่ง กับปลา เนี่ยโคตรใหญ่เลยพี่น้อง มากับตัวเมียครับตัวเมียน่าจะไข่ครับผม อู้แต่ตัวนี้โคตรใหญ่เลย มองเห็นมาจากข้างในตั้งแต่ไกลเลย อู้กี่ตัววะนี่โอ้โห กุ้งพี่น้องเม โอ้โห กุ้งสี่ครับผมโคตรใหญ่เลย โอ้โห ปลาตัวหนึ่ง อือหือ เออ มาพี่น้อง โอ้โห กี่ตัววะนี่ โอ้โหโคตรใหญ่เลยแต่ว่านี้ไข่เราจะปล่อยครับผม ตัวเมีย ตัวเขาน่าจะตามตัวเมียมาครับ ตัวผู้ใหญ่สองตัวนะพี่น้อง เนี่ย ตัวผู้ใหญ่สองตัวครับ โอ้กล้ามม่วงเลย โคตรใหญ่ โอ้โห นี่ปล่อย มันไม่รู้ไข่หรือเปล่าโอ้ไข่สองตัวผมพี่น้อง คือใหญ่มากเลยพี่น้องโอ้ผมไม่เคยเห็นกุ้งแม่น้ำ อะไรใหญ่ขนาดนี้ครับผมดูกล้ามเขาครับ กล้ามยาวเฟ้ยเลยพี่น้อง โคตรใหญ่อะต้องดู ถ้าเห็นใกล้ๆบอกว่าโคตรใหญ่นะครับ โอ้นี้ไข่แก่มาก เราจะปล่อยเขา ปลาตะเพียน ปลาปล่อยครับ กุ้ง มันหมาแล้วพี่น้อง กุ้งสี เออ ใหญ่มาก เออสะอ่อน จัดอะ โคตรใหญ่อะกุ้งอะ มันมาครับผมโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่รอบก่อนครับผมพี่น้องเนาะ หมานมาสี่แต้ม แล้วก็จะปล่อยสองตัวนี้ครับผมโอเคครับ เป็นพรานที่ดีพี่น้อง ปล่อยลงครับผมตัวไข่ นะครับผม สองตัว ไป แล้ว กำลังลงไป กุ้งแม่น้ำ น้ำใสๆพี่น้อง ปล่อยคืนไปแล้วครับผม คืนสู่ธรรมชาติ ใช่ จับขึ้นมาเหมือนเดิม ไปไข่แกะ เออ สองตัว โอ้ ตัวนี้ นี้สามขีด สามขีด สามขีดตัวนี้นะ ตัวใหญ่ เนี่ย ได้ทั้งหมดสองตัวหกขีดครับผม เพราะว่ากุ้งค่อนข้างตัวใหญ่มาก อือ ใหญ่เลยขนาดนี้ ตัวนี้จัมโบ้เลยพี่น้อง จัมโบ้เลยครับโคตรใหญ่เลยโอเคครับผมมันหมานครับ